สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับร้านปัญญาเฟอร์นิเจอร์ไม้อยุธยาครับ วันนี้ครับคุณลูกค้าผมพามาชมนะครับ เป็นโต๊ะหมู่โมเดิร์นแบบใหม่นะครับ คือมีสไตล์แบบเขาเรียกว่ามี backdrop ด้านหลังให้กับลูกค้าด้วย นะครับ อย่างที่ลูกค้าเห็นเลยจะเป็นหมู่ขนาดหมู่9นะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่าจะเป็นไม้อปนะครับ ไม้สักอปคือไม้ขององค์การป่าไม้นะครับ ไม้จะอายุประมาณ 20 ปีหน่อยๆนะครับ จะไม่เหมือนรุ่นที่ผมเคยรีวิว เป็นประจำอย่างพวกนี้จะเป็นไม้แก่นะครับ อายุจะมากกว่า แต่ถามตัวนี้ข้อดีของไม้ตัวนี้นะครับ คือว่าโรงงานเราอัดเขาเรียกว่าอบอัดน้ำยาให้เรียบร้อยเลย โอกาสหดแตกก็ต้องบอกว่าน้อยครับลูกค้าแต่ในเรื่องของเนื้องานนะครับ เราก็ detail ก็ได้อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ เป็นแบบโมเดิร์นเหมือนกันเรียบๆเลยนะครับ ท่านใดที่กำลังมองหานะครับ โต๊ะหมู่ เขาเรียกว่าบูชาแบบโมเดิร์นรุ่นใหม่นะครับ แบบกำลังน่าใช้แล้วก็ไซส์กำลังดีนะ ผมมองว่ากำลังตอบโจทย์ลูกค้าที่บ้านไม่ใหญ่มากนะครับกำลังดีกำลังใช้ครับลูกค้า เบื้องต้นอย่างที่ผมเรียนนะครับ ขนาดของหน้าหมู่คุณลูกค้า ความลึก 9 นิ้วยาว 18 นิ้วทั้งหมดเลยนะครับ ตัวนี้ก็ลึก 9 ยาว 18 ลึก 9 ยาว 18 นิ้ว ทั้ง 9 หมู่เลยนะครับ ขนาดโดยรวมก่อนครับคุณลูกค้าเผื่อท่านใดที่กำลังจะเช็คแล้วเพื่อว่าจะวางห้องพระเราได้ไหมนะครับ ความลึกอยู่ที่ 80 เซนติเมตรครับ ยาวรวมอยู่ที่1เมตร50 ตัวฐานนะครับ ความสูงรวมของฐานเนี่ยอยู่ที่ 40 เซน แต่ถ้าว่ารวมทั้งหมดเลยจาก backdrop นะครับถึงพื้นล่างเนี่ยอยู่ที่1เมตร60 เซน โดยที่จะแบ่งชิ้นนี้ครับคุณลูกค้าเนี่ยครับตัวนี้จะอยู่ด้านบนชิ้นหนึ่งแล้วก็ตัวฐานด้านล่างอีก 1 ชิ้นนะครับ ประกอบ 2 ชิ้นยกประกอบกันนะครับ ต้องบอกว่าเป็นดีไซน์ที่น่าใช้อีกรุ่นหนึ่งคุณลูกค้ามาเข้ามาใหม่เลย แล้วก็รูปแบบเรียบๆนะครับ ตัวนี้นะครับทั้งชิ้นนี้เลย มีต้นโพสีทองแถมให้ด้วยนะครับ ราคาอยู่ที่ 26,900 บาท คุณลูกค้าต้องบอกว่าสไตล์นี้ขนาดประมาณนี้ ราคานี้ต้องบอกว่าคุ้มมากๆ แล้วก็เป็นงานที่น่าใช้อีกรุ่นหนึ่งเลย เพราะว่าอย่างที่ผมเรียนครับคุณลูกค้าเนี่ยเราจะมีเป็น backdrop ด้านหลังให้ด้วยนะครับถ้าอย่างเป็นรุ่นทั่วไปอาจจะไม่มีนะครับ เป็นแบบรุ่นล้นๆปกติเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นนี้เรามี backdrop ด้านหลังให้ด้วย นะครับ วางแล้วก็จะดูมีมิติ แล้วก็ลายไม้สวยชัดเจนครับคุณลูกค้าตัวนี้เราทำสีเป็นสีแลกเกอร์ ใสๆเลยนะครับ ด้านล่างลงมามีถาดวางของถวายให้1ถาดใหญ่ ๆ แบบนี้เลย นะครับ คือคุณลูกค้าสามารถดึงออกมานะครับ ท่านใดที่เคยดูรีวิวแล้วเนี่ยครับ เรายกเก็บได้คุณลูกค้าเราดันเก็บเข้าไปได้นะครับ หน้าก็จะเป็นหน้าเรียบๆแบบนี้ นะครับ มือจับก็จะเป็นแบบเจาะในตัวแบบนี้ คือหน้าจะเป็นเรียบๆเลย เราจะไม่เดินสะดุดหรือเดินชนแน่นอน รุ่นนี้ก็ข้อดีอีกแบบหนึ่งนะครับ ดึงออกมาด้านล่างมีลิ้นชักให้ 3 ลิ้นชักนะครับ ไม้เป็นไม้สักแท้ทั้งหมดนะคุณลูกค้าด้านในผมไม่มีไม้อัดผมการันตี 100% เลย นี่ครับด้านข้างก็เรียบๆเลย รูปแบบตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นรูปแบบอีกรูปแบบหนึ่งที่ค่อนข้างดีไซน์ออกมาสวยงามมากๆ แล้วก็ลูกค้าให้การนิยมการตอบรับกันค่อนข้างดีครับคุณลูกค้าท่านใดอยากได้เป็นเจ้าของจับจองเข้ามาได้เลย 26,900 บาทนะครับ หน้าร้านผมมีส่วนลดให้ยังไงท่านใดสนใจก็เข้ามาที่หน้าร้านได้นะครับ หรือว่าจะส่งใกล้ๆแถวไหนคุณลูกค้า inbox สอบถามทางเพจร้านเราได้เลยนะครับ ปัญญาเฟอร์นิเจอร์ไม้อยุธยา เขาเรียกว่าเดี๋ยวผมดูในเรื่องของราคาจัดส่งให้นะครับ หรือว่าถ้าอยู่ไม่ไกลกันมากเดี๋ยวผมดูส่วนลดให้ด้วย แล้วก็จัดส่งให้ถึงบ้านด้วยเลยนะครับ ลายไม้สวยมากคุณลูกค้าเดี๋ยวขออนุญาตวนดูด้านหลังหน่อยนี่ ไม้สักทั้งหมดนะคุณลูกค้าการันตี 100% ของผมไม่มีไม้อัดปนความหนานี่เลยครับคุณลูกค้าอย่างที่เห็นเลย นะครับ หรือว่าท่านใดอยากจะมาชมสินค้าจริงมาที่หน้าร้านผมได้เลย เปิดทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ครับมีให้เลือกหลากหลาย ทั้งตู้พระทั้งโต๊ะหมู่รูปแบบโมเดิร์นหรือว่ารูปแบบดั้งเดิม เรามีให้ท่านเลือกครบสรรเลยนะครับ ทุกแบบทุกสไตล์ ยังไงแวะมาที่ร้านได้ ร้านเปิดทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์นะครับ หรือว่าท่านใดอยากจะมาที่ร้านก็ ปักหมุดมาได้เลยครับ ปัญญาเฟอร์นิเจอร์ไม้อยุธยานะครับ วันนี้ประมาณนี้ครับ คุณลูกค้าท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามาได้เลยทางหน้าเพจร้านนะครับ ปัญญาเฟอร์นิเจอร์ไม้อยุธยา ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนครับผม สวัสดีครับ